สะท้อนการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน สะท้อนผู้สอน ปัญหาการจัดการเรียนรู้ การบริหารเวลาในชั้นเรียน ผู้สอนสอนเกินเวลาที่กำหนดไว้ในแผนการจัดการเรียนรู้ การใช้สื่อ กระดานมีขนาดเล็ก ทำให้ไม่เพียงพอต่อการติดสื่อ ทำให้เสียเวลาในการนำสื่อก่อนหน้าออกเพื่อจะติดสื่อใหม่ สภาพแวดล้อมการจัดการสอน ระหว่างการจัดการสอนมีการก่อสร้าง ทำให้เกิดเสียงรบกวนในการสอน ทำให้ผู้สอนต้องใช้เสียงที่ดังมากขึ้น ผู้เรียน ผู้เรียนบางส่วนไม่ค่อยให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรม แนวทางการแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนรู้ สภาพแวดล้อมการจัดการสอน ผู้สอนใช้เสียงในการสอนที่ดังขึ้น ผู้เรียน ผู้สอนคอยพูดกระตุ้นเมื่อผู้เรียนไม่สนใจในการทำกิจกรรม แนวทางในการพัฒนาตนเองในครั้งถัดไป การบริหารเวลาในชั้นเรียน จัดสรรเวลาในการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้น สะท้อนผู้เรียน ปัญหา 1. นักเรียนไม่สามารถแก้สมการหาความสัมพันธ์ของอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียส กับอุณหภูมิในหน่วยองศาฟาเรนไฮต์ได้ 2. นักเรียนเขียนขนาดสเกลของกราฟไม่เท่ากัน ทำให้เมื่อพลอตจุดลงบนกราฟจะได้จุดที่ไม่เรียงอยู่ในเส้นตรงเดียวกัน 3. เมื่อขนาดสเกลของกราฟที่นักเรียนได้ทำแตกต่างจากขนาดสเกลของกราฟที่นักเรียนมาพลอตจุดบนกระดาน ทำให้นักเรียนพลอตจุดได้ไม่ถูกต้อง